ชุดรายวิชา SLT กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โรงเรียนราชินีบน พลังแห่งความรู้ มุ่งมั่นสร้างสรรค์สมรรถนะการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ก้าวสู่ผู้นำของการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ด้วยการรวมองค์ความรู้ด้านศาสตร์แห่งศิลป์ มีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิในแต่ละสาขาวิชา คอยให้คำแนะนำและสร้างผู้เรียนให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์สู่สังคม ผ่านรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้ เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเอง โดยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสื่อหรือกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำ กระตุ้นและอำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โรงเรียนราชินีบน สร้างสรรค์ชุดรายวิชาในกลุ่ม SLT จำนวน 3 รายวิชา
มองสังคมผ่านแผ่นฟิล์ม
การรับรู้ทางสังคมเป็นกระบวนการการรับรู้ รู้จัก และทำความเข้าใจ บุคคลที่อยู่รอบตัวเราในสังคม เพื่อการปรับตัวและแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตอย่างรู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงในสังคมได้อย่างเหมาะสม โดยวิชามองสังคมผ่านแผ่นฟิล์ม จะให้ผู้เรียนสำรวจประเด็นทางสังคมในสังคมสมัยใหม่ ผ่านมุมมองของภาพยนตร์ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สังคมสมัยใหม่ ที่เผชิญหน้ากับความท้าทายหลายประการ เช่น การจัดการกับบาดแผลและความทรงจำที่เกิดจากสภาวะอาณานิคม การฟื้นฟูสังคมหลังสงคราม ความเหลื่อมล้ำทางสังคม การพัฒนาสังคมเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรม การแข่งขันในระบบการศึกษา การก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และสังคมพหุวัฒนธรรม
กฎหมายในชีวิตประจำวัน
กฎหมายมีความสำคัญในฐานะเป็นกฎกติกาของสังคม ทุกๆที่ในสังคมต้องอาศัยกฎหมาย ดังนั้นการเรียนกฎหมายจะทำให้นักเรียนได้เข้าไปทำความรู้จักกับกติกาของสังคมในมิติด้านต่างๆ ซึ่งในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าใครจะทำอะไร ก็จะต้องมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตลอดเวลา และด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ประเทศไทยในปัจจุบันได้ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล โดยเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารด้านดิจิทัล ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาและขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคม ฐานความรู้และขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องแทรกเนื้อหากฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้บังคับควบคุม การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้าไปในรายวิชานี้ด้วย
พาณิชย์ดิจิทัลค่ะ
ฝึกทักษะให้ผู้เรียนสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและสารสนเทศ ในการพัฒนาธุรกิจให้อยู่ในรูปแบบธุรกิจดิจิทัลได้อย่างเหมาะสม ทั้งยังสามารถบริหารจัดการและวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนำไปใช้ต่อยอดเป็นฐานความรู้ทางธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีแนวคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ในการเป็นผู้ประกอบการใหม่ ที่มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและสารสนเทศ ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีจิตสำนึกในการใฝ่เรียนรู้ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต สามารถใช้ภาษาต่างประเทศในการปฏิบัติงาน มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุดรายวิชา SLT กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เพราะเราเป็นผู้สร้างสมรรถนะการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งในยุคสังคมดิจิทัล